โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็ทำการยกกล่องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ค่อนข้างจะหนักพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าว่าภายในกล่องนี้มันจะมีอะไร ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปแกะกันเลย let's go โอเคฮะ และนี่ก็คือกล่องของเรานั่นเองนะครับ มา เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ แต่ดูเหมือนกับว่าของเนี่ยมันน่าจะมาจากต่างประเทศนะฮะ แต่ไม่รู้กันมาจากประเทศอะไร <laughs> โอเคฮะ เดี๋ยวเรา อ่า เรามีอุปกรณ์แล้วนะฮะ นั่นก็คือคัตเตอร์สุดหล่อของเรานั่นเอง อ้อ สีม่วงเชียว <laughs> สีม่วงหรือสีน้ำเงินไหมนะคุณผู้ชม ทำไมสีแม่งแปลกๆนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ เออผมถ้าเกิดผมกรีดอย่างนี้จะเป็นอะไรไหมคุณผู้ชม ไม่น่าจะเป็นอะไรแล้วเนาะ เออ ปึ๊บ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโดนของด้านใน <laughs> โอเคฮะ อ่า เหมือนกับว่าจะถึงด้านในแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามากรีดด้านล่างก็ได้ อืมอืมอืมโอเคฮะ เหมือนกับว่าตรงกลางจะมีปัญหาอยู่หน่อยนะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ตรงมุมนี่ล่ะ เออ ลืมดูตรงมุมเลยนะฮะ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ แล้วก็ตรงมุมด้านล่างครับ อ่า จึ๊บจึ๊บ <laughs> อุ้ย เรื่องศิลปะนี่บอกเลยฮะว่าผมนี่โคตรย่ำแย่ <laughs> โอเคฮะ แม่งติดอะไรอีกวะเนี่ย โอ้โห ของแค่ชิ้นเดียวนี่แกะยากมากนะฮะ อู้ เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เราก็ทำการเปิดกล่องได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเปิดกันพร้อมกันเลยดีกว่านะฮะ หนึ่ง สอง สามเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่ง สองสามแวบ โอ้โห โลโก้แม่งโคตรชัดเจนนะฮะว่ามาจากไหน <laughs> พอเปิดมาถึงตรงนี้แล้วผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะพอรู้แล้วนะฮะว่ามันคืออะไรอยู่ในนี้นะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวผมแกะออกมาก่อนละกันเนาะ เออ เพราะกล่องค่อนข้างจะใหญ่น่าดูเหมือนกันนะฮะ โอเค โอเค โอเคฮะ อ้าว โอ้ยโห สีดำเมี่ยมเลยนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมเอากล่องนี้ออกไปก่อนดีกว่านะฮะ เพราะว่ากล่องนี้มันค่อนข้างจะใหญ่น่าดูเลยนะครับ อ่า ออกไปก่อน อ่า ตรงนี้วางแป๊บครับคุณผู้ชม อืม โอ้ย ไปไปมาก็หนักกันเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยครับผม ก็คือ YouTube นะฮะ แล้วก็มีชื่อผมเขียนด้วย อ่า เขียนคำว่า VictoryCast นั่นเองนะครับ เอ้ย ทำไมกล้องไม่โฟกัสวะ <laughs> อ่า เขียนว่า VictoryCast นั่นเองนะครับ โอ้ ดีจริงๆเลยนะฮะ มา เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะฮะ มา หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวก่อนนะ แม่งเปิดไม่ออกไปเฮ้ย โอเคฮะ วืบ จึ๊บ อ่า โอ้ยดีจริงๆเลยนะฮะอ่าอันนี้เราวางไว้ข้างๆก่อนละกันนะครับอันนี้ก็เป็นกระดาษนะฮะเหมือนกับว่ามันจะไม่ใช่กระดาษ เอ สี่ ธรรมดาด้วยนะฮะเหมือนน่าจะเป็นเหมือนกระดาษมันป่ะคุณผู้ชมผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะก็มีหัวข้อเขียนว่า YouTube นะฮะถ้าเกิดได้ผมแปลง่ายก็คือเหมือนกับว่าตอนนี้ช่องคุณมียอด Subscriber ถึง หนึ่งแสน sub แล้วนะฮะคืออยากจะบอกว่าตอนนี้แม่งจะ สามแสน แล้ว <laughs> แล้วเพิ่งมานะฮะแล้วก็มีลายเซ็นอ่า ซี อี โอ นะฮะของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วก็มีโฟมอ่ามีโฟมนุ่มๆมาให้เรานั่นเองนะครับน่าจะปิดระหว่างเจ้าฝากล่องนะครับกับตัวโล่ของเรานั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมอ่าหนึ่ง สอง สามว้าบ <laughs> โอ้เปิดมาแล้วจ้าโอ้โห ใหญ่มากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมอุ้ยเห็นหน้าผมด้วยวะ <laughs> โอเคฮะอ่าเขียนถูกไว้เฮ้ย VictoryCast นะฮะอ่าหนึ่งแสน Subscriber นะครับจาก YouTube นั่นเองโอ้โห นี่แม่งแบบว่าโคตรชัดเจนนะกล้อง <laughs> โลแม่งโคตรเงาวิบเลยเห็นว่านี่ผมกำลังทำอะไรอยู่นะฮะอ่าสุดยอดมากครับคุณผู้ชมอ่าโอเคฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอตั้งไว้ก่อนเหมือนเดิมนะฮะแม่งค่อนข้างจะหนักมากเลยนะครับโอเคครับผมต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามผมมาถึงทุกวันนี้นะครับตั้งแต่เรายังมีแค่ประมาณ สิบยี่สิบ ซับนะฮะตั้งแต่เรายังรีวิวปลั๊กอินจนตอนนี้เราก็มาถึงณปัจจุบันแล้วนั่นเองนะครับผมอยากจะบอกทุกคนครับผมว่าการที่เราได้โล่หนึ่งแสนซับมาเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกเว้ยว่าผมเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับอย่างที่พี่การพูดเลยคือมันไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมีโล่หนึ่งแสนซับแล้วไงคือคนดูจะเกินหนึ่งแสนคนเหรอก็ไม่ใช่นะฮะมีแค่บางคลิปเท่านั้นที่เรามีคนดูเกินหนึ่งแสนคนเท่านั้นนะครับผมเลยบอกไงว่าไอ้เจ้าโล่เนี่ยคือถ้าเกิดเราได้มาเนี่ยก็ถือว่าดีเพราะว่าเอามาแค่ประดับประดาวให้สวยแล้วก็ให้เราเนี่ยรู้ไว้ว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ประสบความสำเร็จแล้วอะไรทำนองนี้นั่นเองเราได้มีคนติดตามเกินหนึ่งแสนคนแล้วอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับแต่บอกง่ายเลยว่ามันไม่ใช่แบบการบ่งบอกเลยว่าเฮ้ยกูประสบความสำเร็จเลยนะคือมันไม่ใช่เลยสำหรับตัวของผมนะครับไหนๆมาพูดแล้วนะฮะผมก็เลยอยากพูดสิ่งอื่นด้วยว่าเรากะว่าเราจะทำการปรับปรุงช่องเออปรับปรุงช่องในที่นี้นะฮะคือเหมือนกับว่าเราจะไม่ได้เล่นเกม Minecraft แต่อย่างเดียวแล้วนะฮะคือจะเล่นเกมอื่นด้วยแต่ว่าเกม Minecraft เนี่ยถามว่าเราจะเล่นไหมเราก็เล่นอยู่เหมือนเดิมนะฮะตามคอนเซปต์ของเราเลยและผมก็จะลงเน้นหนักนะฮะในวันเสาร์กับวันอาทิตย์แน่นอนครับผมอย่างที่คุณผู้ชมทราบกันดีว่าตอนนี้เนี่ยมันเปิดเทอมกันแล้วนะฮะหลายๆคนก็ช่วงเย็นจะไม่ค่อยมีเวลาเลยอาจจะมีเวลาบ้างแค่ประมาณชั่วโมงนึงในทำนองนี้นะอาจจะทำการบ้านหรืออะไรต่างๆนานาไปนะครับผมเลยทราบว่าตรงนี้แหละนะครับเราเลยอาจจะเน้นนะฮะไปในวันเสาร์อาทิตย์ซะมากกว่าส่วนวันธรรมดาเราจะมีแบบลงบ้างหรือว่าลงวันเว้นวันว่าบ้างอะไรทำนองนี้นะฮะอาจจะลงประมาณอังคารพฤหัสหรือว่าจันทร์พุธศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์เลยอะไรทำนองนี้อันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีนึงว่า ผมไหวมากน้อยขนาดไหนนะฮะ ผมคิดว่าหลายคนอาจจะเล่นแต่เกม Minecraft อย่างเดียวแล้วอาจจะเบื่อนะครับสำหรับตัวผมแล้วเนี่ย ผมเป็นคนที่เบื่ออะไรยากมากนะฮะ แต่เกิดอะไรที่เบื่อแล้วจริงๆนั่นหมายความว่าแม่งแบบสุดจริงแล้วจริงๆนะฮะสำหรับเกม Minecraft เนี่ยถามว่าเบื่อหรือยังก็ก็เริ่มใกล้จะเบื่อแล้วนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีคอนเซปต์อะไรแล้วเนาะสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่แบบชอบเล่นเฮฮาไงแต่ว่าเวลาที่เราเล่นเกม Minecraft เนี่ยเหมือนกับว่าเราพยายามที่แบบกันหัวเราะเออเรียกว่าไงอ่ะคุณผู้ชมเหมือนกับว่ากันอ่ะกันให้แบบว่าเฮ้ยแม่งสนุกนะถามว่ามันสนุกไหมบางจุดมันก็สนุกครับคุณผู้ชมแต่ว่าบางจุดเนี่ยมันไม่สนุกเลยอาจจะเป็นเพราะว่าจุดนี้นะฮะเราเคยผ่านมาแล้วมันสนุกไปแล้วอะไรทำนองนี้นะฮะมันก็เหมือนตลกอะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดเราดูตลกอันนี้เมื่อประมาณห้าปีก่อนแล้วพอห้าปีถัดมาเนี่ยเรามากลับมาดูใหม่มันก็จะตลกเว้ยเพราะว่าเราแบบนานๆมาดูไงเออไม่ได้เหมือนกับว่าเฮ้ยดูแม่งทุกวันดูแม่งทุกวันดูแม่งทุกวันนะฮะยังไงมันก็ไม่มีความตลกแน่นอนเพราะว่าเราเพิ่งดูไปเองอ่ะเออเราก็จำบทได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวแม่งก็เป็นเดี๋ยวนี้เออเดี๋ยวแม่งก็ตลกแบบนี้เดี๋ยวแม่งหัวเราะอย่างนี้นะฮะผมเลยคิดว่าเราจะลองเล่นเกมอื่นบ้างอ่าอาจจะเป็นเกมในเว็บบ้างนะฮะอย่างเช่นเกมที่เราได้ทำการเล่นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อเกมของเช็คนะฮะซึ่งเกมของเช็คนี่ก็ถามว่าโอเคไหมสำหรับตัวผมถามว่ามันโอเคไหมหรอ มันก็โอเคนะ เออ มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะครับ แล้วก็ Turbo Dismount โอ้ Turbo Dismount นี่ถือว่าเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จสำหรับตัวผมมากนะฮะ ผมไม่นึกเลยว่าจะมีคนติดตามเกม Turbo Dismount มากขนาดนั้นนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมจริงๆนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะฮะ VictoryCast ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็อยากฝากไปถึงน้องๆที่ทำ YouTube อยู่นะฮะว่าอย่าย่อท้อ เออ เมื่อก่อนนี่ตอนที่อัดคลิปนี่เหมือนมีคนเขาบอกกันอยู่นะว่าอย่าย่อท้อนะฮะทำไปเถอะฮะ เออ แต่ตั้งใจทำนะ ไม่ใช่แบบว่าลงแบบไก่กาไป คือแบบลงลงไปเถอะ เออ คือแบบว่าไม่มีเวลาจะลงอะไรอย่างเงี้ย เออ หรือว่าเวลาไม่ค่อยจะมีก็แบบดันๆลงไปอะไรทำนองนี้นะฮะสำหรับตัวผมแล้ว ผมคิดว่าถ้าเกิดเราไปไกลอย่างเช่นที่ผมไปตจวเนี่ยนะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ย อันนั้นคือแบบผมต้องแบบทำให้มันทันจริงๆเว้ย แล้วคือมันมีเวลาแค่คืนเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราไปตจวได้แบบไวมากๆนะฮะ ก็ถือว่าทำได้แบบโอเค เออทำได้แบบโอเค แต่ถามว่าโอเคกับผลงานตนเองไหมนะฮะ ก็ไม่โอเคนะ เออสองคลิปนั้นนะฮะ ก็ไม่โอเคเลย แต่ก็ถือว่ามันผ่านไปได้อย่างได้ด้วยดีนั่นเองนะครับ โอเค ก็วันนี้ VictoryCast ก็ขอลาไปก่อนละกันนะฮะ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกัน โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ